สบายดีเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้อ่ามาลงคลิปอัดดัตเนาะเพราะว่าบอได้อัดคลิปอัดดัตนี่ก็ะดนแล้วเนาะทุกคนเนาะบอได้ลงสองยูทูบเนาะอ่าจะเป็นจะได้ไหนก็รอติดตามมาในเกมเนาะทุกคนเนาะกับอกเลยว่าคลิปนี้โคตรมั่นเลยทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งในเกมเลยนะคนโอ้โหว้ากับมือถือเนาะทุกคนเนาะจังหวะนี้โอ้โหต้นเกมเนาะทุกคนเนาะจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้ห่ากัเก็บนิดเก็บนลอยไปเน่าสวงต้นเกมทุกคนอ่ามาจังหวะนี้เวลเวิ้ววนารอเนาะทุกคนจังหวะนี้ จังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหบุโนวัดจลาดกับบุษนทนะเออโตกลงนี่เฮาวจลาดบุโนหรือบุโนจลาดเฮศนะทุกคนอ่าบอกอะไรยังไจังหวะนี้ก็เปิดดันตีบินจะเลยเนาะทุกคนเนาะสลัดดังยิ่งผู้นี้อายกับโมหูซื้ออายลืมซื้อเนาะลืมตอนผาเกมกับโมหูจิไปแก้ไขจะได้นาะไม่แต่ว่าผาเกมไปเลยเนาะทุกคนไฟหูกับย่าลืมอ่าคอมเมนต์บอกได้นาะทุกคนเนาะที่ไต่คลิปนี้เนาะทุกคนปลากระสีบ่อกระกระกะในทุ๊กน้อยทุกคนเอยแบบ อ่ามาจังหวะนี้กัน,นักยิ่งคือตัอววาวอะไรแต่ว่าเข้ากับโบหูซื้อทุกคนเ้ยตอนลินใหูซื้อแต่ว่าตอนมาผากเกมงไปนี่ตอนเขามาผ่าตอนตัดขีดแล้วบบหูซื้อกะวาวไปเลยนะ,นนะ <c oughs> okay, ทุกคนเนาะโอเคทุกคนป้าที่โต๊ะจังหวะนี้โอโหเสียได้แต่เขายังบูตนแห้งนะทุกคนเอาแทงโดดใช้เปิดบุกี้นี่โคตรงามเลยทุกคนแต่ว่าเขากะได้ต่คิวดียบเนาะสวยอยู่จังหวะนี้อ้าวนักยิ่งนักยิ่งจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้จะไปใช้ทุกคนเรียบร้อยโอโหโคตรแห้งเลยทุกคนบิ่งจังหว โคตรมัดเลยทุกคนบอกเลยว่ามัดละโต้มัดเดียวกับบานนี้ครับทุกคนโอ้มันจะเกินอ่ะดรอือมันจะเกินนะบุโนถือใจทุกคนมาจังหวะนี้โรเจอร์โรเจอร์มนุษย์มาปลาเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยแล้วนะทุกคนบอกเลยว่าเขาโคตรมันใส่ไดเลยมาจังหวะนี้ตู้มโอ้โหแบบถือว่ายังมีบุญอยู่นะทุกคนนะยังมีบุญขอหัวอยู่เกือบเกือบใหม่ทับหัวนะทุกคนเพราะมันกลัวใหม่ทับหัวอีกอ่ปันอดัตอือแบบนี้เลยมัดเดียวกับบานนี้ครับมาจังหวะนี้แทงเราเปิดจังหวะนี้เรียบร้อยหนึ่งต สมตัวโอ้โหจังหวะนี้ต้องสีแล้วสีแล้วโอ้โหจังหวะนี้ต้องห้ามาแล้วเรียบร้อยโอ้โหเราก็ได้เอามะฮิตไปทุกคนโอ้โหมันอยากเกินนะทุกคนเออมันอยากได้เอามะฮิตนะครับอันจังหวะนี้โอ้ว่าจะเอาในฐานไม่ได้ทุกคนต้องกลับกลับมาจังหวะนี้อ้าว นักยิงนักยิงสิคิดว่าเข้าถือเนาะทุกคนเนาะอือนักยิงสิคิดว่าถือเข้านะทุกคนคือว่าจะมาสัมฮานะทุดทายเขากะสัมเล่าแบบอือมัดเดียวกบานงี้ครับโอ้โหนอนไปที่พื้นมาจังหวะนี้โรเจอร์โรเจอร์แบกปืนใหญ่ทุกคนโอ้โหแบกปืนใหญ่จะไปไหนวิ่งวิ่งวิ X ่งโอ้โหอย่ามาแอคโซไอ้น้องอย่ามาแอคโซอือ like ลูกเล่าพ <they> ี่เป็นใครนี่อัดดัดนะพี่น้องอืออัดดัดนะนี่อือจะไปไหนไอ้น้องนี่เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยแบบหมัดเดียวหมัดเดียวเกือบแตกแล้วทุกคนมาจจัววะนี้่าล็็ออกก แต่ล็อกไปโดนตัวอ้าวมาบวกอีกอ้าวอ้าวเมื่อกี้นี่ห้องว่าสีอันนั้นเนาะหลอกหลอกสายตาเนาะเขาไปจับบุโน่เมื่อกี้นี่เออเราก็คิดว่าห้องสีนี้แหละเขาก็เลยกลับมาคืนเนาะเราก็เปิดแทงนะเออจังหว่านี่ยาให้รอดเพื่อนจจงหว่านี้ยัให้รอดเออมาลอบรอบรอบรอมรอบเออมาลอบมาลอมจจงหว่านี้ปูมเรียบร้อยโอ้โหะบสีตัวหนาหัวห่อนหนาดูนะทุกคนเอามาจจงหว่านี้โดนดักตัวไอ้บุหูนะทุกคนเนาะเรียบร้อยโอ้โหเกือบแตกทุกคนดังยิ่ง โคตรแห้งเลยทุกคนแบบดักเฮดแบบ็คบรายตังโตนี่เกือบเกือบบวายเลยทุกคนเอามาจากว่านี้จุลงจุลงเฮ้ยจุลงจะดังยิ่งเขามาจากว่านี้จังหวะนี้ตูมเรียบร้อยโอ้โหจังหวะนี้กลับบาดบรายเลยทุกคนเปิดอันตีขึ้นจังหวะนี้จังหวะนี้เปิดนันตีขึ้นโอ้โหเบาช่วจัดหายใจพระธรรมพุทธานทุกคนจังหวะนี้เวล ตูมเรียบร้อยโอ้โหแบบโหดมันเลยทุกคนมัดเดียวกับบานนี้ครับเอามาจังหวะนี้จังหวะนี้ว่าไงเรียบร้อยโอ้โหเหมือนเทพไปนะครับทุกคนอาตาร์มาจังหวะนี้จังหวะนี้ฮะก็ล็อกเวลนะทุกคนบู๊หัวเวลจะหลอดหรือบอลนะทุกคนจังหวะนี้แทงฮะก็เปิดอยู่จังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหจากแข้งเกินอ้อามาจังหวะนี้นักยิงนักยิงโอ้โหว้าท่านนะทุกคนโอ้โหแบบท้าวผู้ท่านนี่บนนาหลอดทุกคนบอกเลยว่ามัดเดียวกับบานนี้ครับเอามาจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ใส่เรียบร้อยโอ้ จังหวะนี้จุดลงนะทุกคนจุ่ลงจะลอยปอมฮะนะทุกคนเออจะลอยทานฮะเรื่องว่าลอยปอมนะทุกคนแบบจะลอยจอจอจอ,จอทานฮนะนะทุกคนนะแต่กขาบหลอดเนะทุกคนแบบมัดเดียวกบ,บานนี้ครับโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้จะไปไหนเฮ้ยจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหโคตรมันเลยครับทุกคนมัดเดียวกบ,บาลนี้ครับโอโ้นี่อย่างนี้เขาเรียกว่ามัดเดียวกบานาน, Mai, านี้จังหวะนี้จังหวะนี้ว่าไงโอ้โหมีสีวิครับโอ้โหแบบเข้าไปถึงตัวเลยแตกก่อนเลยโอ้โหมันอยากแรงเกินนักยิงเนี่ย มันอย่าเกินไปนะดอกเตอร์เออแบบตอนนี้ไอ้ภาคก็โอ้โหเชมบอไทยวอลเล่เออมาจังหวะนี้ตกแก่แค่เลยจังหวะนี้จังหวะนี้ตกแก่แค่เรียบร้อยโอ้โหเบิ่งจังหวะเผาซาทุกคนจังหวะเผาซาบูโนเออจุลงค์นะทุกคนตูมจังหวะนี้โถท้าที่เฮ็ดเฮาเมื่อกี้นี่เรียบร้อยจังหวะนี้เวลเวลโอ้โหเววลอยไปเลยทุกคนเนาะรับบอเป็นยังงั้นทุกคนเนาะอ่ามาเบิ่งจังหวะนี้อีกทุกคนจังหวะนี้เขาก็บินใส่นะทุกคนเปิดเลยทุกคนเออจังหวะนี้จังหวะนี้มนุษย์มาปลาตูมเรรีียยบ้้อตตตััััววววจงหหะะนแล โอ้โหมีซีวีนะทุกคนโอ้โหโบซันแมนแตกเลยนะทุกคนเนาะโอ้โหยังนิดเดียวทุกคนเออนิดเดียวเองทุกคนโอ้โหมันจะแต่เดี๋ยว้ำคิวเลยทุกคนโอ้โหแบบโบโบโคดเสียได้เลยทุกคนเออเราแจ็คคิวบอลได้ทุกคนเรียบร้อยมาแก่แขนอย่างว่านี่อย่างว่านี่มันแก่แขนเรียบร้อยโอ้โหแบบโคดมักนะทุกคนโคดผ่าก็มันโคดลินก็มันนะทุกคนอย่างว่านี่เขามาจบเลยเพื่อนเอออย่างว่านี่เขามาจบได้เลยเพื่อนเออจบเลยออสวยงามเนาะเพื่อนเนาะอ่าสักแล้วสักก็หฮากระ สมาพากควรอยู่ได้ทุกคนนะเนาะอิพาณิมาก,กินนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามเออสองยูทูบไอเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าตอนนี้ไอเดออยาก,ยกให้สมงการนรับส้มของสองยูทูบไอเนดอร์ทุกคนไนดะ้ไวน 4, เนาะทุกคนเนะาะเพราะว่ายังสี่พันสมงเองเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าผ่านสี่พันสมงนี่ก็คืออ่าผ่านกดแล้วเนาะทุกคนเนาะขอบใจที่บางทีตน้นคลิปเล่นจบเนาะ